แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มาตำลาวของพ่อสระแก้วเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ตามต่อท่านผู้ชม ลาวพัฒนาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งก่อนนะคะเนาะว่างวดที่ผ่านมา มีท่านใดเขาแน่ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาสอบผ่านกันบ่คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อย สิว่าสอบผ่าน กะบ่ผ่าน ติดลบ ขาดทุนท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยขาดทุน สองร้อยหกสิบบาท หนูน้อยได้แปดศูนย์ตกกัน สรุปลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาแอดมินหนูน้อยกะสรุปเข้าป่าเข้าดงพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าเข้าดง อ่าจุดสรุปแอดมินหนูน้อยวิ่งรูด เอาสำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อก็เห็นพ่อแม่พี่น้องทางกลุ่ม เพิ่นก็ถืกได้ หลายท่านอยู่ท่านผู้ชมก็มี อ่าของพ่อสระแก้วเขาอยู่นะคะเนาะของพ่อสระแก้วพ่อ อ่าอาจารย์ต้อยท่านผู้ชมเขาอยู่ เอามาเบิ่งกันก่อนนะคะเนาะว่างวดที่ผ่านมามีท่านใดเขาแน่ท่านผู้ชมสำหรับแนวทางของพ่อจอยงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่เลขเด่นนะคะเด้อของพ่อเด่นแปดอยู่ท่านผู้ชม เด่นแปด อ่าแต่ว่าของพ่อ ดับแปดหลุดเด้อค่ะเด้อ เด่นกับดับชนกัน ท่านผู้ชม อ่าให้เลือกเด่น อ่าเอาตามต่อท่านผู้ชมของพ่อจอย ต่อมาของอาจารย์ต้อยท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยเด่นศูนย์กับหนึ่ง มาทั้งสองตัวเด้อท่านผู้ชม อ่าเน้นเจาะไปที่รูดศูนย์มา บัดที่นี้ เลขวินอาจารย์กะมา ทั้งสี่ อ่าทั้งหนึ่ง ศูนย์ วินกันบ่ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่า อ่าบ่มีแปดท่านผู้ชม เข้าตัวเจาะของอาจารย์ต้อย ได้กันบ่ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยบ่ได้เด้อค่ะเด้อ อ่าสี่หนึ่งแอดมินหนูน้อยได้แปดศูนย์ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อย อ่า บ่ได้เอาเลขไปเลยท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา เอา เอาเลขเด่นเจ้าของไปจับใส่หมองหันหมองนี้ บ่ได้เบิ่งของอาจารย์ต้อยของพ่อสระแก้วเลยท่านผู้ชม ต่อมา อ่ะนี่ท่านผู้ชม แอดมินหน่อยสรุปอ่า เลขเด่นบ่เข้าจักโตเด้อค่ะเด้อขอโทษพ่อแม่พี่น้องนำ เข้าไปที่ อ่าเลขวิ่งชุดนี้อีหลีท่านผู้ชม ชุดนี้ เด่นแปดกับสามมาตัวหนึ่ง แต่บ่กอดข้อกันมา อ่า สูตรนี้เขามาสิบเอ็ดงวดติดแล้วเด้ท่านผู้ชม เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวมื้อนี้สิลองเอาสูตรนี้ขึ้นมาสรุปเป็นเลขวิ่งรูดเบิ่งบ่ท่านผู้ชม อ่าหรือว่าจั่งใดเพราะว่าสูตร เด่นเดินดีหลุดเด้ท่านผู้ชม สิบเอ็ดงวดติดล่ะงวดนี้สิเดินต่อบ่ล่ะท่านผู้ชมเขามาสิบเอ็ดงวดติดล่ะ มา ได้หนึ่งตัว แต่บ่กอดข้อกันมากไหมท่านผู้ชม ต่อมาของ นี่ท่านผู้ชมเลขเด่น แอดมินหนูหน่อย ห้าหกเจ็ดหลุด เข้าไปที่เลขติดบนราง แปด สองตัวมาหนึ่งตัวเข้าไปที่เด่นหนึ่งโอ้แน่นอนอีหลีท่านผู้ชม สามงวดติดแล้วบ่ สามงวดติดแล้วนะคะ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนี่ นี่ท่านผู้ชมเลขติดบนล่าง อ่าแอดมินว่ามันพ้นขีดอันตรายมาแล้วมันบ่เข้าหกงวดติด ไปที่นี่ เจ็ดงวดติดล่าสุดงวดที่ผ่านมา ถ้าเขามื้อนี้ก็สิเป็นมื้อที่แปดเด้อค่ะเด้ออ่ะจังใดก็ถามมาลุ้นกันต่อเนาะค่ะเนาะ ต่อมาของแม่นางท่านผู้ชม โอ้แม่นางก็ฝากขอโทษพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อของแม่นางก็หลุดท่านผู้ชม จับวิน อ่าบ่มาท่านผู้ชมบ่มีบ่มีบ่มาท่านผู้ชม ของแม่นาง หลุดเนาะค่ะเนาะหลุดท่านผู้ชมสามตัวบ่แตก เป็นจังไดท่านผู้ชมเป็นตาสู่ต่อบ่ท่านผู้ชมสามตัวของแม่นาง หรือว่าเฮาสิถิ่ม สิบ่ลอยมาบ่ท่านผู้ชม อ้าวท่านผู้ชมนี่ ของพ่อสระแก้วพระเอกเรียกดับ ทั้งดับทั้งเกิดเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิม วิ่งรูดหนึ่งงวดที่ผ่านมาเข้าไป สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่หนึ่งตัวกลับเต็มๆท่านผู้ชม ดับผ่าน ดับผ่านทั้งบนและล่าง สำหรับคลิปนี้เจอกันพอสระแก้วเด้อค่ะเด้ออ่ะสำหรับท่านใดถือก็ ขอแสดงความยินดี กับทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดที่อยากจะให้ค่าน้ำชากาแฟ ของแต่ละเซียนเนาะค่ะเนาะแต่ละเซียนแต่ละท่านนะคะก็ ติดต่อแอดมินหนูน้อยได้เลยเด้อค่ะเด้อแต่ว่าของอาจารย์ต้อยท่านผู้ชมของอาจารย์ต้อยคุณพ่อคุณแม่ติดต่อเอาเองได้เลยเด้อค่ะเด้อเพราะว่า อ่ามีเบอร์โทรอยู่ท่านผู้ชม เบอร์โทร เบอร์โทรของอาจารย์ต้อยไหมท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยได้ลงไปในคลิปรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ เอาเดี๋ยวมื้อนี้สิเขียนให้ใหม่ท่านผู้ชมสำหรับเบอร์โทรของอาจารย์ต้อย เดี๋ยวจังพอกันเนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากจะให้ค่าน้ำชากาแฟแต่ละเซียนกะ กะติดต่อแอดมินหนูน้อยได้หลังไมค์เด้อค่ะเด้อ แอด ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือ โทร ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบอย่าลืมกดติดตามบ่มักเลื่อนผ่านท่านผู้ชม กดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี แอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาเลยเด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ทักไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า แอด ไอ ดี ไลน์เด้อท่านผู้ชม แอด ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า บวกเพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ อ่าแอดมินหนูน้อยวางให้ฟรีทางกลุ่มไลน์และทางช่อง YouTube นะคะ แต่ว่าทางกลุ่มไลน์ก็จะมี แนวทางหวยหุ้นด้วยนะคะ หวยหุ้น อ่า วันไหนมีลาวก็วางลาวพัฒนา หวยหุ้นมีทุกวัน ฮานอยมีทุกวันนะคะ เมื่อใดมีลาวพัฒนาก็วางลาวพัฒนาท่านผู้ชมแล้วก็ รัฐบาลไทยนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้มา ตามต่อเก็บเกี่ยวข้อมูลแนวทางของพ่อสระแก้วกันเลยเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาของพ่อสระแก้วนะคะ ศุกร์นะคะเนาะศุกร์ ศุกร์ที่ยี่สิบเก้านะคะ ศุกร์ที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน อ่าเป็นศุกร์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกาแล้วเด้อค่ะเด้อลาว พ่อสระแก้ว กามี พี เอฟ ซี เพิ่นถามมาเนาะค่ะเนาะ อ่าพ่อสระแก้วกับ อาจารย์ปอยเปต คือคนเดียวกันไหม แม่นเด้อค่ะเด้อ อ่าอาจารย์ปอยเปตกับ พ่อสระแก้วคือคนเดียวกันนะคะ อ่าพ่อสระแก้ว มีปล่อยอยู่ช่องอื่นนำแต่ว่าใส่คนละชื่อเด้อค่ะเด้อแต่ว่าตัวเลขคือกันคล้ายกัน คือคนเดียวกันเด้อค่ะเด้ออาจารย์ปอยเปตกับพ่อสระแก้วคือคนเดียวกันนะคะ พ่อปล่อยหลายช่องอยู่ท่านผู้ชม เด่นวิ่งรูด วิ่งรูด งวดวันหันพ่อบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชมงวดนี้พ่อบอกว่าห้าสิบห้าสิบเด้อค่ะเด้อ วิ่งรูด ห้าสิบห้าสิบแต่ว่ากะให้น้อยๆเน้นๆ คือเก่าท่านผู้ชม วิ่งรูดของพ่อสระแก้วนะคะงวดนี้ให้วิ่งรูด ศูนย์ตัวเดียว จับคู่ งวดนี้จับคู่น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อจับคู่มี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกสามหางท่านผู้ชมศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก เน้นไปที่ศูนย์สี่นะคะเน้นเจาะไปศูนย์สี่ท่านผู้ชม มักกะจัดขัดกาพานเด้อค่ะเด้อต่อมา แนวทางเลขไม่น่าลงทุนสำหรับเลขบ่น่าลงทุนเลขดับของพ่อสระแก้วดับเอาอยู่มาหลายงวดแล้วเด้อค่ะเด้อแต่ว่าถึงจะดับอยู่มาหลายงวดท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็ขอย้ำเตือนเด้อค่ะเด้อเลขดับไม่มีในกองฉลากนะคะถ้าชนกับเด่นเจ้าของ อ่าดับชนเด่นก็ขอให้เลือกเด่นนะคะเดี๋ยวสิเสียโอกาสเด้อค่ะเด้อ ถ้ามันติดกับเลขเด่นเจ้าของอย่าถิ่มอย่าปาเด้อท่านผู้ชม เลขดับไม่มีในกองฉลากนะคะคุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อพิจารณาก่อนนะคะไตร่ตรองให้ดีก่อนจะตัดสินใจ นำตัวเลขไปลงทุนนะคะเด้อเงินในกระเป๋าของท่านนะคะบัตรสิออกมา ออกตัวตัดออกเฮ็ดจังใดล่ะท่านผู้ชม มันสิเสียโอกาสเด้อค่ะเด้อ ดับบน ดับบน สามนะคะดับล่าง ดับบนสิบหน่วยนะคะไม่เกี่ยวกับหลักร้อยหลัก ดับล่างดับทุกหลักนะคะดับบนสามดับล่าง สี่นะคะ อาบัดที่นี้ท่านใดที่เขามาใหม่เนาะค่ะเนาะ งงพอสระแก้ว อ่าดับ ดับสี่ยังให้เด่นสี่ อ่าพ่อดับสี่ก็คือดับล่างเด้อค่ะเด้อดับสี่คือดับล่างนะคะ แนวทางเลขดับของพอดับบนเป็นบนดับล่างเป็นล่างเด้อค่ะเด้อ อ่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางลาวของพ่อสระแก้วท่านผู้ชม เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ กดแชร์ไม่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงนะคะเอาท่านผู้ชมสำหรับท้ายคลิปนี้ผู้ใดสิสั่งกาแฟยาสีฟันเนาะค่ะเนาะกาแฟยาสีฟันแล้วก็สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะอ่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจโทรสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพมีโมโนกับเขาชะงุมนะคะโมโนช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใส เขาชะงุมบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะเอาหากท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะก็โทรสั่งซื้อได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะหรือจะแอด ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า นะคะเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ